เพื่อป้องกันนักโทษแกล้งตาย ผู้คุมจึงใช้ไฟลนที่ฝ่าเท้าของเขา แต่ถึงแม้จะลนอยู่นานเขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เมื่อเห็นดังนั้นผู้คุม จึงสั่งให้ลูกน้องจัดการศพ พวกทหารยามใช้ผ้าห่อศพ ตั้งใจว่าจะกินข้าวเสร็จแล้วค่อยแบกไป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้ นักโทษคนอื่นในอุโมงค์เห็นทุกอย่าง ทันทีที่ผู้คุมออกไป ชายคนนั้นก็รีบปีนออกมา มองเพื่อนนักโทษที่ร่วมทุกข์สุขกันมาแปดปี ตอนนี้จากกันตลอดกาลเขาเสียใจมาก การตายในคุกนี้คงเป็นจุดจบของผมเช่นเดียวกัน เขาเหลือบมองศพชายชรา ทันใดนั้นเขาก็คิดแผนการอันทาว ได้ ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัว โปรดยกโทษให้ผมด้วย พระบิดา เห็นเพียงมันฉีกถุงไนลอนอย่างรวดเร็ว ลากร่างของชายชราเข้าไปในห้องขังของมัน วางบนเตียงจัดท่าทางเหมือนกำลังนอนหลับ จากนั้นก็ตัดผมนำไปติดบนหัวของชายชรา ปลอมตัวให้เหมือนกับตัวเองทุกประการ หลังจากจัดการเสร็จเรียบร้อยชายคนนั้นก็คลานกลับไปที่ห้องขังของชายชรา เขาพบแผนที่ขุมทรัพย์ที่ชายชราซ่อนไว้ในกำแพง ก่อนที่ผู้คุมจะกลับมา เขาเย็บตัวเองเข้าไปในถุงศพ และส่วนที่เหลือก็ได้แต่หวังพึ่งโชคชะตา ไม่นานนักผู้คุมก็กินข้าวเสร็จและกลับมา ถึงแม้ว่าตอนที่ผู้คุมสองคนยกขึ้นจะรู้สึกว่าศพหนักไปหน่อย แต่โชคดีที่พวกเขาไม่สงสัย และไม่ได้เปิดถุงศพออก เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พวกเขายังมัดลูกเหล็กไว้ที่ข้อเท้า จากนั้นก็ช่วยกันโยนศพลงทะเล หนึ่ง สอง สอง ด้วยมีดเล่มเล็กที่ชายชราทำไว้ตอนยังมีชีวิต ชายคนนั้นกรีดถุง แล้วหนีออกมาจากกระสอบ หลังจากนั้นไม่นานลูกตุ้มเหล็กก็ถูกเขาปลดออกและตกลงไปในเหวลึก เมื่อน้ำหนักหายไปเขาจึงพยายามว่ายน้ำไปทางแสงสว่าง ชายผู้ถูกจำคุกอย่างไม่เป็นธรรมมา สิบสี่ ปี ในที่สุดก็หนีรอดออกมาได้ แต่วิกฤตยังไม่จบสิ้น เขาต้องว่ายน้ำขึ้นฝั่งก่อนที่ผู้คุมจะรู้ตัว ในอีกที่หนึ่งผู้คุมที่นำอาหารมาให้รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถึงแม้จะเรียกเท่าไหร่ชายคนนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง เมื่อเข้าไปใกล้ก็ตกใจเมื่อพบว่า คนที่นอนอยู่บนเตียงก็คือชายชราที่ถูกโยนลงทะเล เรียกผู้คุมมา ก้อนหินบนกำแพง สามารถขยับได้ง่ายเหมือนตอกล็อก เขาถือโคมไฟส่องเข้าไปข้างใน อุโมงค์ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา พวกเขามีเครื่องมือ เขาอาจใช้เครื่องมือตัดถุงศพเพื่อหลบหนี ตีระฆังเตือนภัย รวมพลทหารยาม แต่มันสายเกินไปแล้ว ชายผู้นี้ไม่รู้ว่ามาจากไหน ว่ายน้ำเพียงอึดใจเดียวก็ถึงฝั่ง เริ่มต้นเส้นทางแห่งการล้างแค้น เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตระหว่างทาง เขาแอบเข้าไปในบ้านชาวนา เปลี่ยนเสื้อผ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของความอัปยศ แต่บังเอิญเหลือบไปเห็น ใบหน้าที่แปลกตาในกระจก สิบสี่ ปีที่ถูกกักขังไม่ได้เป็นแค่การทำมานทางจิตใจ แต่แม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกก็เปลี่ยนไปมาก ก่อนจะหนีไปเขาได้ขโมยกรรไกรไปด้วย เพื่อเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเอง หลายวันต่อมาด้วยความทรงจำที่เลือนราง ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงเมืองเล็กๆที่เขาเคยอาศัยอยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลยได้รู้ว่าพ่อเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ร่างของท่านถูกฝังไว้ที่โบสถ์ข้างหน้านี้เอง ข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ความสุขที่ได้กลับบ้านของผมพลันมลายหายไป ผมไม่อยากจะเชื่อเดินตรงไปยังสุสานจนกระทั่งได้เห็นหลุมศพของพ่อผมจึงได้รู้ว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดคือครอบครัวของผมเองพ่อผมเสียชีวิตเพราะโรคซึมเศร้าครับส่วนหลุมศพข้างๆนี่ของผมวันที่เสียชีวิตตรงกับปีที่ผมถูกจับเข้าคุกหมายความว่าคนที่ใส่ร้ายผม ไม่เคยคิดจะปล่อยผมออกมาหลังจากทำใจได้แล้วผมก็กลับมาหาคู่มั่นแต่กลับรู้ว่าเธอแต่งงานใหม่ไม่นานหลังจากผมถูกจับตอนนี้อาศัยอยู่ที่ปารีสชายคนนั้นรีบออกไปรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกคำสัญญาที่ว่าจะแต่งงานกับฉันคนเดียวตอนนี้อาจกลายเป็นเรื่องตลกของคนอื่นไปแล้วเขาเดินเหม่อลอยไปตามถนนใหญ่แต่ทันใดนั้นก็เจอกับกลุ่มทหารองครักษ์เขารีบหลบไปด้านข้างโดยไม่รู้ตัวถ้าพวกเขาพบว่าเขาเป็นนักโทษหนีผลที่ตามมาจะเกินคาดเดาในตอนนั้นนักโทษที่ถูกควบคุมตัวก็หันหลังวิ่งหนีไปเมื่อเห็นดังนั้นพวกผู้คุมก็รีบวิ่งไล่ตามไปทันทีที่พวกเขามาถึงชายคนนั้นก็เห็นนักโทษคนนี้ถูกอีกฝ่ายเล่นงานจนล้มแล้วก็โดนซ้อมอย่างทารุณชายคนนั้นซึ่งเป็นนักโทษเหมือนกันทนดูไม่ได้อีกต่อไปจึงตัดสินใจเข้าไปจัดการผู้คุมต่อยเพียงสองหมัดก็ทำให้ผู้คุมสลบไปจากนั้นก็รีบใช้กุญแจไขกุญแจมือให้นักโทษคนนั้นชายคนนั้นบอกให้เขาไปให้พ้นไม่นึกเลยว่าหมอนี่จะเหมือนกาวตราช้างตามฉันแจหนีไม่พ้นเลยจนกระทั่งเจอยามอีกครั้งทั้งสองคนเห็นดังนั้นจึงรีบซ่อนตัวในรถมาข้างๆหลังจากนั้นเขาถึงได้รู้จากการสนทนาว่าอีกฝ่ายเป็นลูกเรือมีอาชีพเป็นนักลักลอบนำเข้าจึงทำให้พวกยามจับตามองตอนนี้เรือจอดเทียบท่าอยู่แล้วน่าเสียดายที่เขาขับเรือไม่เป็นหลังจากฟังจบชายคนนั้นก็คิดแผนได้ทันทีก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นกัปตันของบริษัทขนส่งทางทะเลการขับเรือเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาไม่นานนักทั้งสองคนก็มาถึงเรือบรรทุกสินค้าอีกคนมีเพื่อนร่วมทางมาด้วยซึ่งก็คือหลานชายของเขานั่นเองจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือทาลามาเนจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็หยิบแผงควบคุมออกมาดูแล้วก็สังเกตทิศทางลมและบอกว่ากำลังจะมีพายุใหญ่ต้องรีบไปที่เกาะมอนเตคริสโตซึ่งอยู่ห่างออกไปสิบกิโลเมตรเพื่อหลบภัยนายบ้าไปแล้วหรือพายุอะไรกันบนท้องฟ้าไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวหรือนายจะขับเรือเอง ฉันยกให้คุณได้ยินแบบนี้หนุ่มน้อยก็จนปัญญาใครบอกผมไม่รู้จักพายเรือกันไม่นานนักทั้งสามคนก็มาถึงเกาะมอนเตคริสโตสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้มาที่นี่ก็เพื่อตามหาสมบัติของท่านเขาจากนั้นเขาก็แสร้งทำเป็นไปล่าสัตว์บนภูเขาจริงๆแล้วคือไปสำรวจภูมิประเทศเมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาเขาก็นำแผนที่ที่พ่อให้มาออกมาดูไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ดูเหมือนจะไม่ถูกต้องดูเหมือนว่าสมบัติของท่านเขาจะไม่ใช่ของง่ายที่จะหาเจอบอกฉันมาสิ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ เก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า แต่ไม่ว่าเขาจะไปทางไหนเขาก็มาถึงที่ริมหน้าผาในตอนที่เขากำลังสับสนชายหนุ่มคนนั้นก็กลับมาเขามาเพื่อชวนชายคนนั้นเดินทางต่อตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วควรรีบฉวยโอกาสนี้เขาทำได้เพียงยอมแพ้ชั่วคราวและกลับมาใหม่ในอีกไม่กี่วันทันทีที่เขาปีนขึ้นไปด้านหลังเขาเผลอมองขึ้นไปบนยอดเขาโดยไม่ตั้งใจเขาพบว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่สองก้อนที่นั่นพื้นผิวของหินดูเหมือนจะมีเส้นอยู่เขาจำตำแหน่งไว้เบาๆไม่นานนักคนธรรมดาก็ขึ้นฝั่งพวกเขาเริ่มต้นด้วยการอิ่มอร่อยกับอาหารที่ท่าเรือจากนั้นก็ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานสุดจะพรรณนาพอตกกลางคืนชายคนนั้นยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลใต้ก้อนหินสองก้อนนั่นต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเขาจึงรีบขึ้นเรือกลับไปที่เกาะเจ้าทันที หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่งเขาก็พบประตูเข้าจริงๆหลังจากที่เขาเคลื่อนย้ายก้อนหินที่อยู่ด้านบนออกช่องโหว่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาในทันทีเขาแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะพุ่งเข้าไปสมบัติของท่านเขาถูกซ่อนไว้ที่นี่จริง ฮ่าฮ่ามองหีบสมบัติที่เต็มไปด้วยทองเงินและอัญมณีมากมายกองอยู่เต็มพื้นชายคนนั้นดีใจจนแทบไม่อยากจะเชื่อสมบัติเหล่านี้จะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับแผนการแก้แค้นของเขาหลายวันต่อมาชายคนนั้นได้ปลอมตัวเป็นท่านเขามอนเตคริสโตไปที่โบสถ์เขาต้องการสารภาพบาปต่อหน้าพระเจ้าถึงอย่างไรเส้นทางแห่งการแก้แค้นของเขาก็คงหลีกเลี่ยงเลือดและน้ำตาไม่ได้หลังจากสารภาพบาปเสร็จเขาได้ส่งคนไปมอบของขวัญให้ชายหนุ่มคนนั้นก่อนเรือใหญ่สองลำและบ้านสามหลังและเชิญเขาไปพบที่โรงแรมคิมอทอในมาแซจุดประสงค์ของเขานั้นเรียบง่ายนั่นคือการรับสมัครคนมีฝีมือการล้างแค้นเพียงลำพังนั้นยากลำบากเกินไปหลังจากนั้นเขาก็ให้ชายหนุ่มนำเงินก้อนหนึ่งไปให้เจ้าของฟาร์มบอกว่านี่เป็นค่าเสื้อผ้าเจ้าของฟาร์มเห็นดังนั้นก็ประหลาดใจมากเงินจำนวนนี้พอซื้อเสื้อผ้าได้หลายร้อยชุดเลยนะเราสองคนได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ทันทีที่เจอกันชายคนนั้นก็บอกเขาตรงๆว่าอยากจ้างเขาเขาจะต้องทำงานบางอย่างในภายหลังงานพวกนี้มีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ในขณะเดียวกันเขาจะได้รับรายได้จำนวนมากเพื่อให้เขาภักดีและติดตามตน ชายคนนั้นจึงเล่าเรื่องที่ตัวเองถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุกอย่างตรงไปตรงมาและเล่าประสบการณ์ทั้งหมดที่ทำให้ผมหนีออกมาให้เขาฟังด้วยดังนั้นผมต้องการคุณเพราะผมอยากรู้ความจริง เมื่อผมรู้ความจริงแล้ว ผมจะลงโทษคนที่ขังผมในคุก หลังจากฟังจบอาเธอร์ก็ตกลงทันทีเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็คือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเขาไว้จากนั้นทั้งสองก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอัยการวิลฟอร์ดผู้ที่เคยใส่ร้ายชายคนนั้นใครจะคิดว่าอีกฝ่ายในวันนี้จะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงจู่ๆก็กลายเป็นอัยการหลวงในปารีสชายคนนั้นโกรธมากเมื่อได้ยินเขามีชีวิตอยู่อย่างอิสระเพื่อค้นหาความจริงเขาตัดสินใจเสี่ยงไปที่สถานีตำรวจหวังแค่ว่าจะไม่มีใครจำเขาได้เขาไปถึงห้องเก็บเอกสารอย่างรวดเร็วจากนั้นบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาทำงานที่หนังสือพิมพ์ปารีสหัวหน้าให้เขาเขียนบทความเกี่ยวกับนักโทษการเมืองผลก็คือเขาค้นพบคนหนึ่งชื่อว่าเอ็ดมันด์ เดนเทสชื่อของผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ถูกคุมขังโดยไม่ได้รับการพิจารณาคดีเขาจึงอยากดูแฟ้มของคนคนนี้เพื่อหาแรงบันดาลใจไม่นึกเลยว่าอีกฝ่ายพอได้ยินก็ปฏิเสธทันทีบอกว่านี่เป็นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ดูเหมือนว่าคุณวิลเฟอร์พูดผิดแล้วเมื่อได้ยินชื่อของวิลเฟอร์เจ้าหน้าที่ก็เกิดอาการตึงเครียดขึ้นมาทันที รีบขอโทษชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่รู้ว่าชายคนนั้นเป็นคนของอัยการ วิลเฟอร์ด้วยวิธีนี้เขาจึงได้เอกสารมา รอจนอีกฝ่ายเดินออกไปเขาก็เปิดมันออกทันที ข้างในมีจดหมายร้องเรียนเมื่อมองดูจดหมายฉบับนี้เขาก็ครุ่นคิดนี่คือหลักฐานที่ทำให้ผมถูกตัดสินว่ามีความผิดและติดคุกอย่างไม่เป็นธรรมมันไม่มีลายเซ็นแต่เขียนว่าร้านเหล้า เคอร์ดิรุสผมไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าของร้านเหล้าที่ผมไม่ได้มีเรื่องบาดหมางด้วยถึงเขียนจดหมายกล่าวหาฉบับนี้หลังจากนั้นผมก็เก็บจดหมายไว้ในกระเป๋าอย่างระมัดระวังแล้วก็ใส่หนังสือพิมพ์กลับเข้าไปในแฟ้มและคืนให้กับเจ้าหน้าที่อย่างเรียบร้อยหลังจากออกจากสถานีตำรวจเขาก็พาเธอไปที่บาร์คอเดอร์ส ทันที เขาต้องการถามให้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปรากฏว่าคนคนนั้นไม่ได้ทำงานอยู่ที่นั่นแล้วสี่ปีก่อนเขาขายบาร์เพื่อไปเปิดโรงแรมเล็กๆไม่มีทางเลือกทั้งสองคนจึงต้องเดินทางต่อไปไปยังโรงแรมนี้เนื่องจากชายคนนั้นเปลี่ยนไปมากเจ้าของบาร์คนเดิมจึงจำเขาไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงนำจดหมายร้องเรียนยื่นให้กับอีกฝ่ายหลังจากอ่านจดหมายจบนายจ้างก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจเลยจนกระทั่งชายคนนั้นเริ่มแนะนำตัวเองเขาก็ถึงกับรู้สึกตัวอีกฝ่ายกลายเป็นเอ็ดมันผู้ที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเขารีบขอร้องอภัยโทษวิงวอนขอให้ชายคนนั้นอย่าฆ่าเขาเขาถูกบังคับจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่เขาที่เขียนเขามีหน้าที่แค่เอาสิ่งนี้ไปให้ตำรวจหลังจากฟังจบชายคนนั้นก็ถามว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ถ้าผมบอกพวกมันจะฆ่าผม ถ้าแกไม่บอกฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้ หรือให้เพื่อนฉันจัดการแกเราควรฆ่ามันเดี๋ยวก่อน ใคร ไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องพูดความจริงออกมาจดหมายนั้นเขียนโดยกลาและเฟอร์นันตอนนั้นเขาต้องการจะหยุดยั้งเพราะข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่มีมูลความจริงแต่กลับถูกข่มขู่ ชายคนนั้นเมื่อได้ยินก็โกรธมากเพราะข้อกล่าวหาเท็จเหล่านี้เองทำให้เขาต้องติดคุกอย่างอยุติธรรมถึงสิบห้า ปีใช้ชีวิตอย่างคนไร้ค่าเจ้านายเข้าใจว่าครั้งนี้เขากลับมาเพื่อแก้แค้นดังนั้นเขาจึงรีบขอร้องอ้อนวอนขอการให้อภัยและบอกว่าหลังจากที่คุณไปตัวเขาเองเป็นคนดูแลพ่อของคุณจนกระทั่งท่านเสียชีวิตถึงขั้นเอาของใช้ส่วนตัวของพ่อคุณออกมาเขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากความมืดมนของการสูญเสียคุณไปได้ผู้ชายคนนี้เข้าใจยากจริงๆการที่เชราโทษตัวเองนั้นพอเข้าใจได้เพราะฉันแย่งตำแหน่งกัปตันของเขาไปแต่ทำไมเฟอร์นันถึงทำแบบนั้นนายท่านฟังแล้วก็ประหลาดใจมากนายท่านไม่รู้เหรอเฟอร์นันแต่งงานกับเมอร์เซเดสภรรยาของนายท่านตอนนี้ทั้งสองคนใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ที่ปารีสเมื่อได้ยินดังนั้นชายคนนั้นก็ทนไม่ไหว ภรรยาที่เขารักกลับทรยศเขา เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนเคยรักกันมากหลังจากนั้นเขาได้ยินจากเจ้าของร้านว่าหลุมศพของเขาและพ่อก็เป็นเธอที่สร้างขึ้นผู้ชายคนนั้นไม่เข้าใจเขาแค่ติดคุกทำไมพวกเขาถึงคิดว่าเขาตายไปแล้วหลังจากที่ความโกรธสงบลงเขากลับไปที่ร้านเหล้าแสดงความต้องการที่จะให้โอกาสเจ้าของร้านไถ่โทษนั่นคือการเข้าร่วมแผนการแก้แค้นของผม หัวหน้าตกลงด้วยความยินดีเขาไม่อยากทำผิดพลาดซ้ำสองตอนนี้เชราเป็นนายธนาคารแล้วธุรกิจรุ่งเรืองมากแฟนองเลือกเส้นทางการเมืองปีที่แล้วเขายังได้รับแต่งตั้งเป็นท่านเขาหลังจากนั้นเขาจึงขอให้หัวหน้าไปปารีสเพื่อสืบเรื่องคนทั้งสองนี้พร้อมด้วยอัยการบิลฟอร์ดชายคนนี้ถูกขังคุกโดยปราศจากการพิจารณาคดีเห็นได้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกันระหว่างคนทั้งสามคนนี้นับแต่นั้นมาเอ็ดมอนด์ดังเตสก็หายไปจากโลกนี้เหลือเพียงแค่องเดอมงเตคริสโตผู้เต็มไปด้วยความแค้นเป้าหมายแรกคือเชรานายธนาคาร ชายผู้กลายเป็นองเดอมงเตคริสโตได้ไปหาเขาโดยตรงประกาศว่าเขามีโครงการลงทุนมูลค่าสิบ ล้านแต่จะเป็นในรูปแบบของหุ้นและในทางกลับกันเขาต้องการเงินสดห้าล้านสำหรับตัวเองเพราะชายคนนี้เปลี่ยนไปมากเจอราร์ดจำไม่ได้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือเอ็ดมอนด์ดันเตสคนเดิม เพราะนี่คือแผนการที่ชนะแน่นอนเขาจึงตกลงทันทีโดยไม่ต้องคิดเมื่อเห็นอีกฝ่ายติดกับดักชายคนนั้นก็รีบออกไปเตรียมแผนต่อไปจากนั้นเขาก็ไปที่หอโทรเลขฉวยโอกาสตอนที่พนักงานเข้าไปในบ้านเขาเอายาสลบใส่ลงในแก้วเหล้าของพนักงานหลังจากนั้นพนักงานก็ดื่มลงไปโดยไม่รู้เรื่องเพียงครู่เดียวเขาก็เริ่มรู้สึกวิงเวียน ทันใดนั้นเขาก็หมดสติล้มลง ต่อมาเขาสามารถเข้าไปในห้องโทรเลขได้อย่างเปิดเผยเพื่อเริ่มแผนการของเขา นั่นคือการส่งข้อมูลปลอม จากนั้นเขาก็ส่งข้อความที่เขียนบนกระดาษออกไป สถานีโทรเลขฝั่งตรงข้ามเห็นดังนั้นก็รีบตอบกลับมาทันที หลังจากนั้นเขาถึงจะกล้าใช้ยาแก้พิษปลุกพนักงานขึ้นมา คนที่ถูกปลุกขึ้นมาก็ไม่ได้สงสัยอะไร คิดแค่ว่าตัวเองดื่มหนักไปหน่อย ไม่นานเจราก็ได้รับข่าวจากลูกน้อง ที่สเปนเกิดจลาจลขึ้น ต้องรีบขายหุ้นของอีกฝ่ายทิ้ง ตอนนี้ราคาหุ้นกำลังตกอย่างหนัก ถึงแม้จะกระทันหันมาก แต่ยังไงก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเขาจึงรีบทำตาม ตอนนั้นเองมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เมื่อเห็นดังนั้นกรอจึงรีบถามเขาว่าถือหุ้นสเปนอยู่หรือเปล่า ครับตอนนี้ยังถืออยู่ คุณควรขายนะผมว่าคุณคงได้ยินข่าวแล้ว ได้ยินครับแต่ผมตัดสินใจถือไว้ต่อแล้วคุณล่ะ จนถึงเมื่อวานนี้ผมยังมีหุ้นอยู่หกล้านหุ้นผมขายมันออกไปหมดแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นชายคนนั้นก็ยิ้มเยาะอย่างพอใจ ขั้นตอนแรกในแผนของเขาก็คือการทำให้เขาขาดทุน ยังไงก็เป็นนายธนาคารทุกวันต้องเกี่ยวข้องกับเงิน การขาดทุนเป็นสิ่งที่คนพวกนี้รับไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปคือการทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง เขาสั่งให้เจ้าของบาร์ไปยั่วยวนภรรยาของอีกฝ่ายก่อน เพื่อที่จะล้วงเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์และหลักฐานการกระทำผิดของเขาออกมา หลังจากนั้นเขาได้ส่งหลักฐานเหล่านี้ให้กับสื่อมวลชน นี่คือบันทึกการทำธุรกรรมของตลาดหลักทรัพย์ปารีสในช่วงสามปี ซึ่งตรงกับ นี่คือรายการเดินบัญชีธนาคารส่วนตัวของนายพลเชรา ถ้าคุณเปรียบเทียบวันที่ในเอกสารสองฉบับนี้ คุณจะเห็นว่านายพลเชราได้ถอนเงินก้อนใหญ่จากบัญชีส่วนตัว ในวันเดียวกันนั้นภรรยาของเขาก็ได้ทำธุรกรรมซื้อขายหุ้นในปริมาณมากในบางรายการ มูลค่าของหุ้นเหล่านี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าภายในสองวัน กลารากล้าทำแบบนี้เพราะเขามีคนในรัฐบาล เขาทำเงินได้มากมายด้วยวิธีนี้ ไม่นานตำรวจก็รู้เรื่องเข้า เขาถูกจับทันที ในข้อหาใช้ข้อมูลภายในของรัฐบาลซื้อขายหุ้นอย่างผิดกฎหมาย เขาต้องเผชิญกับชีวิตในคุกอันมืดมิด หลังจากเข้าคุกเขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายที่ส่งมาจากผู้ชายคนหนึ่ง เชราด้วยความสงสัยจึงเปิดดูข้างในเป็นจดหมายร้องเรียน ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกตัวว่าท่านเขามอนเตคริสโตคือเอ็ดมอนด์ ข้างในยังมีจดหมายที่ชายคนนั้นเขียนถึงเขาอีกด้วย นายทำให้ฉันต้องติดคุกที่อีกสิบห้า ปี ทำให้ฉันต้องทนทุกข์ทรมานแทบอยากตายให้มันจบจบ ไป ฉันเชื่อว่านายก็จะต้องชดใช้กรรมที่คุกลาฟอสเป็นเวลานานเช่นกัน เพื่อไถ่บาปสำหรับความผิดที่นายก่อ ไม่เหมือนฉันฉันถูกใส่ร้าย ขอให้แกมีความสุขกับช่วงเวลาอันแสนทรมานในนั้น พอผมมองดูจดหมายฉบับนี้ผมก็ได้แต่เสียใจที่ไม่ได้รู้ความจริงของมันตั้งแต่แรก แต่มันก็สายไปเสียแล้ว ต่อไปก็เป็นทีของอัยการวิลฟอร์ด เขาสืบสวนจนรู้ว่าหมอนี่เคยมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเชราและแอบมีลูกด้วยกัน เพื่อไม่ให้เรื่องแดงขึ้นมา เขาจึงฝังเด็กคนนั้นทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยม อย่างไรก็ตามทุกอย่างถูกนางผดุงครรภ์เห็นหมด หลังจากที่อีกฝ่ายจากไป นางผดุงครรภ์ใจดีก็ขุดเด็กขึ้นมา และเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ เมื่อมีพยานและหลักฐานทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องง่าย ไม่นานชายคนนั้นก็พาเด็กและนางผดุงครรภ์ไปฟ้องร้องอัยการบิลฟอร์ด สิ่งที่รอเขาอยู่คือความพินาศและคุก ในตอนนี้ศัตรูทั้งสองก็ได้รับผลกรรมที่สมควรแล้ว เหลือแค่เฟอร์นันด์ ยิ่งทำให้ผมเกลียดมันมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ทำให้ผมเกือบตายในคุก แต่มันยังแย่งภรรยาของผมไปอีก ผมต้องคิดแผนการที่สมบูรณ์แบบเพื่อลงโทษมัน กัวไถได้รับของขวัญ ข้างในเป็นต่างหูคู่หนึ่งที่งดงาม มันถูกส่งมาจากผู้ชายคนหนึ่งเขาหวังว่าจะได้คุยกัน เพราะแผนการขั้นต่อไปของเขาอาจทำให้คนอื่นบังเกิดความเสียหาย สุดท้ายเดซี่ก็ใส่ต่างหู แต่บังเอิญเฟอร์นันด์มาเห็นเข้า ใครให้มาหรือ เธอไม่ได้ปิดบังอะไร บอกว่าท่านเคานต์มอนเตคริสโตให้มา ไม่นึกเลยว่าพอเขาได้ยินแบบนั้น ก็ถามเธอว่าอยากเป็นเมียเก็บของท่านเขาไหม ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเคยพบกันในงานเลี้ยง หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่ด้วยกันตามลำพัง เดซี่บอกแค่ว่าเธอแค่คุยกับเพื่อน เมื่อได้ยินแบบนั้นเฟอร์นันด์ก็ยิ่งโกรธมากขึ้น วินาทีต่อมาเธอก็โดนตบ จริงๆแล้วชีวิตแต่งงานของทั้งคู่ไม่มีความสุข เธอรู้ว่าเฟอร์นันด์มักจะไปหาผู้หญิงคนอื่น แต่เพื่อครอบครัวเพื่อลูกชายเธอจึงทำได้แค่เพียงอดทน หลังจากนั้นเธอก็ไปที่สวนสาธารณะตามที่นัดไว้ ผู้ชายคนนั้นรู้สึกแปลกใจที่เดซี่หันหลังให้เขาตลอด เมื่อมองดูดีๆก็พบว่ามีบาดแผลบนใบหน้าของเธอ เขาจึงรีบร้อนเข้าไปหาเธอด้วยความเป็นห่วงและลูบใบหน้าของเธอ ใครทำแบบนี้กับเธอ เมอร์เซเดส การเรียกชื่อนี้ทำให้เดซี่นึกถึงบางอย่างได้ทันที เสียงนี้คุ้นเคยมาก จากนั้นเธอก็ถามผู้ชายคนนั้นว่าเขาเคยรักใครจริงจังบ้างไหม ครั้งหนึ่ง ซา จบ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ผมจำต้องจากไปสักพัก จะ เธอไม่รอคุณเหรอ เธอคิดว่าผมตายไปแล้ว เธออาจจะยังรอฉันอยู่ ไม่ เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่มานานแล้ว เธอกลายเป็นคนอื่นไปแล้ว ฉันก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้วเหมือนกัน จริงๆแล้วตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเดซี่ก็จำผู้ชายคนนี้ได้ แค่เธอไม่กล้าเชื่อ แต่คำพูดเมื่อกี้ทำให้เธอมั่นใจอย่างเต็มที่ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอคือเอ็ดมัน คนที่เธอเคยรักอย่างสุดหัวใจ จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็หยิบนาฬิกาพกออกมา มันเป็นของที่ระลึกความรักของพวกเขาในวันวาน เดซี่เห็นมันเธอถึงกับสติหลุดไปชั่วขณะ ไม่คิดเลยว่าเขายังคงพกมันติดตัวมาตลอด หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เตรียมตัวจะไป เธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดก็มาถึงปากแล้ว แต่ก็พูดไม่ออก เธอจะพูดอะไรได้อีก คือหลุมศพที่เธอสร้างขึ้นเองกับมือสำหรับเขา หลังจากที่อีกคนจากไป ฉันรู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวหายใจไม่ออก ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ต่างกัน เขาไม่เคยลืมเทส เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักอย่างสุดซึ้ง ถึงแม้จะรู้ว่าแผนการข้างหน้าอาจจะทำร้ายเธอ แต่ผมก็ต้องใจแข็ง ที่จริงแล้วหลักฐานความผิดของเฟอร์นันด์ผมรวบรวมไว้ได้ครบหมดแล้ว ตอนนั้นเขาเป็นแค่ทหารธรรมดาคนหนึ่ง เพราะอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์และความร่ำรวยเขาจึงทรยศาสตร์ไปเข้ากับฝ่ายศัตรู อีกฝ่ายสัญญาว่าหลังจากทุกอย่างสำเร็จจะให้ทองคำเขาสองลังใหญ่ แต่มีข้อแม้ว่าเขาต้องช่วยกำจัดนายพลปาชา ไม่นานเรื่องนี้ก็ถูกชายคนนั้นแพร่งพรายออกไป เดซี่กับลูกชายเห็นแล้วก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าสามีของเธอจะเป็นคนต่ำช้าไร้ยางอายเช่นนี้ ในวันที่สามสภาสวรรค์ได้เปิดการพิจารณาคดีในเรื่องนี้ หนังสือพิมพ์ Inquiry กล่าวหาว่าท่านทรยศต่ออาลี ปาชา และเปิดประตูเมืองให้กับสุไลมานและคนของเขา หลังจากนั้นท่านก็หายตัวไป จนกระทั่งการสังหารหมู่สิ้นสุดลงท่านจึงปรากฏตัว สุไลมานสัญญาว่าจะมอบทรัพย์สมบัติของอาลีปาชาให้ท่านครึ่งหนึ่ง เกี่ยวกับข้อกล่าวหาของสมาชิกสภา ในตอนแรกเฟอร์นันได้ปฏิเสธอย่างรุนแรง แสดงให้เห็นว่ามีคนคิดร้ายกับผม แต่เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องโถง ทุกอย่างก็จบสิ้น เพราะหญิงสาวคนนี้เป็นลูกสาวของท่านนายพลปาชา เธอมีหลักฐานที่ว่าผมเคยทรยศท่านนายพลรับสินบนจากศัตรู แถมยังมีลายเซ็นของผมด้วย นั่นคือลายเซ็นของผม เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ผมก็รู้ว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว แล้วก็หันหลังเดินจากไปเงียบๆ เดาได้ไม่ยากถึงจุดจบของเฟอร์นัน หลังจากวางแผนมาหลายปี ในที่สุดผมก็ได้ชำระแค้น หลังจากนั้นผมก็กลับไปที่โบสถ์มองดูหลุมศพของพ่อ ชีวิตของพ่อช่างน่าเศร้า วัยหนุ่มไม่ได้สุขสบาย แก่ตัวลงลูกก็ไม่ได้อยู่เคียงข้าง ในที่สุดท่านก็จากไป จากนั้นเขาก็มาที่มอนเตคริสโต ไม่คิดว่าเทสจะอยู่ที่นี่ด้วย จากตรงนี้ผมมองเห็นคุกที่ขังผมไว้สิบห้าปีได้อย่างชัดเจน และบาทหลวงที่รักผมเหมือนลูกแท้ๆ จากนั้นเทสก็ถามผมว่าผมมีแผนอะไรต่อไป ผมจำได้ว่าบาทหลวงเคยพูดไว้ว่า หากต้องการแก้แค้นจงขุดหลุมศพไว้รอตัวเองด้วย ถึงแม้ในท้ายที่สุดคำพูดนี้จะไม่ได้กลายเป็นจริง แต่เขาก็ยังตัดสินใจที่จะออกจากปารีส อาจจะไม่กลับมาอีกเลย เมื่อได้ยินดังนั้นเดซีไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่จับมือเขาไว้เงียบๆ แสดงความเต็มใจที่จะไปกับเขา เรื่องราวของเขามอนเตคริสโตจบลงเพียงเท่านี้